ครับผมวันนี้เราก็จะมามาอ่ามาเจอกับเอ่อคนที่มาร่วมงานนะครับผมกับทุกๆคนนะฮะแล้วก็จะมาอ่านหนังสือแนะนำหนังสือร่วมกันนะครับ
ใช่ครับผมมาแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่านด้วยกันครับ
ใช่ ครับ ครับ แล้วก็มาเชิญชวนให้ทุกๆคนอ่านหนังสือด้วยครับ
จริงๆเราสองคนเป็นคนที่แบบอ่านหนังสืออยู่แล้วใช่ไหม
ก็
อ่านบ้างหรือเออ
อ่านมีเวลาว่างจะมีอ่านบ้างครับผมครับ
ส่วนผมก็อ่านบ้างครับแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงครอบครัวนัทก็คือเป็นแบบครอบครัวนักอ่าน
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับมีห้องห้องสมุดใหญ่มากเลยครับ
ใช่ครับ
มีมีแนวไหนที่เราแบบชอบเป็นพิเศษไหมคะเวลาอ่านหนังสือ
อ่าจริงๆชอบพวกที่จะให้เป็นเหมือนกับให้ข้อคิดอย่างเงี้ยครับผมให้ให้เราเป็นเหมือนกับหนังสือจะเป็นเหมือนอ่านจะเป็นเครื่องเตือนใจเนอะเวลาการใช้ชีวิตหรือว่าช่วงเครียดหรือช่วงอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับส่วนของนัทของนัทถ้าเป็นแบบช่วงเด็กๆก็จะชอบอ่านพวกแบบหนังสือการ์ตูนแบบมังงะอะไรเงี้ยครับอ่านเยอะเลยฮะแต่พอโตขึ้นมาก็จะอ่านพวกแบบเป็น
หนังสือการ์ตูน ครับ
storybook บ้างหรือเป็นหนังสือกำลังใจที่ให้ข้อคิดแบบที่พี่แม็กอ่านด้วยครับ
ครับ ครับ
มีเล่มโปรดบ้างไหมคะ
ครับเล่มโปรดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับหนังสือให้กำลังใจเนอะแล้วก็พวกอ่าให้ให้ให้เราปรับปรุงในการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับผมพวก life balance ของชีวิตอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ก็จะมาแนะนำด้วยจะมีหนังสือ At At Your Best ครับผมที่จะมาแนะนำกับทุกๆคน
ใช่ครับส่วนของนัทวันนี้ที่จะแนะนำจะเป็นหนังสือเรื่องเซเปียนครับผม
ครับ
ก็มันเป็นหนังสือที่จะเล่าเกี่ยวกับประวัติของมนุษยชาติครับผม
ดำเนินชีวิต
<laughs> ยังไงเดี๋ยวผมพูดเพิ่มเติมอีก
โอ้
ค่ะ
ครับ
สารคดีเลยครับมาเป็นสารคดีเลย
ลึกเลยสายลึกน้องเป็นสายลึกเนาะ
เฮ้ยหนังสือเขาดังนะครับ
ใช่ ครับใช่ใช่ครับ
นี่พอหลายคนนึกถึงการอ่านหนังสือก็จะแบบมันน่าเบื่อไหมเราเรามีวิธีในการแบบปลุกไฟในการอ่านหนังสือแบบให้เราแบบอยากอ่านหนังสือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอ่อ เราต้องเลือกสิ่งหนังสือที่เราชอบแนวที่เราชอบเนี่ยพอเราเราได้ค้นพบในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็จะสามารถอยู่ด้วยอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นๆได้นานขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็จะมี happy กับการใช้เวลาในช่วงนั้นนะครับผมก็อย่างแรกเลยผมคิดว่าต้องหาแนวทางที่ตัวเองชอบก่อนแนวแนวแนวหนังสือที่ชอบอะไรเงี้ยครับก็จะสามารถที่จะทำให้เรารู้สึกอ่านแล้วจะเพลิดเพลินไปกับมันได้ครับ
ส่วนของนัทนะคิดว่าเหมือนถ้าจะอ่านแบบคือถ้าเหมือนเวลาเราไม่ค่อยได้อ่านหนังสือคิดว่าน่าจะมาจากการที่เราไม่ค่อยมีเวลาอ่านครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะตั้งใจอ่านให้จบนัทว่าน่าจะหาเป็นแบบช่วงเวลาเหมาะๆที่แบบว่าเป็นช่วงช่วงพักหรือว่าเป็นช่วงที่วันหยุดงานอะไรเงี้ยครับที่เรามีเวลาที่จะสามารถโฟกัสกับหนังสือได้เต็มที่แล้วเราก็จะแบบจะได้อ่านอย่างเข้าใจแล้วก็แบบได้ข้อคิดอะไรเราก็มาคิดอีกรอบได้ครับ
ครับ
แต่สำหรับเราการอ่านหนังสือมันให้อะไรกับเราบ้างนอกจากแบบความรู้หรือว่าความบันเทิงหรืออะไรแล้วแต่
ให้ให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นครับอันเนี้ยแม็กว่าสำคัญมากแล้วก็ ให้เรา ให้เราวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นครับ
ใช่ครับผมก็รู้สึกเหมือนพี่แม็กครับรู้สึกว่าแบบหนังสือแต่ละเล่มมันจะมีประสบการณ์ต่างๆที่แบบว่าเราหาไม่ได้จากในห้องเรียนหรือว่าแบบในชีวิตประจำวันนะครับบางบางความคิดมันถูกแบบมันถูกรวบรวมด้วยประสบการณ์ที่หล่อหลอมมาแล้วพอมันมาอยู่ในหนังสือแล้วแล้วเราได้อ่านมันก็เหมือนเหมือนเราได้เจอโลกไวขึ้นบ้างด้วยอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูบนเวทีนะว่าจะ
ครับ
มีอะไรกันบ้างให้ได้อ่าน
อ่าได้ครับผม
ครับผม
แล้วมาเจอกันบนเวทีครับ
อันนั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องเอ่อ
ครับ
เอาพูดถึงซีรีส์เรา
ซีรีส์
ครับอ๋อ
หน่อยตอนนี้เราถ่ายเรื่อง
อืม
เป็นยังไง
ใช่ใช่
อะไรกันอยู่แล้วจ๊ะ
กันแล้ว
กำลังถ่ายดื้อเฮียก็หาว่าซนอยู่นะครับผม
ใช่ครับตอน ตอนนี้ไปแล้วเจ็ดคิวครับผม
ใช่ครับ
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับแล้วก็ทุกคนแบบเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือพี่ๆทีมงานในกองทุกคนคือแบบเต็มที่กันมากๆแล้วก็ทุกคนโปรกันมากๆด้วยครับเก่ง
ครับแต่ละคิวก็คืออัดกันแบบเต็มที่สุดๆฮะแต่ว่าเราสนุกกับมันมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับในการถ่ายในทุกๆวันเลยแล้วก็อยากให้ออกมาไวๆมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูครับ
อืม ใช่ ใช่เหมือน
ล่าสุดเหมือนคิว
ตื่นเต้น
มันมีอยู่สักคิว
หก มันมี
ครับ
นึง
พายุเข้าหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่
โอ้โห
กระหน่ำนี่มันยังไงสิ
อ๋อนี่เนี่ยผู้อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ครับ
อ่า
เป็นไงฮะ
โอ้โหครับผมก็ตอนนั้นกำลังแบบเหมือนเป็นช่วงทานมื้อเย็นระหว่างพักกองครับผมก็มื้อเย็นเป็นขนมจีนแล้วก็มีน้ำยาต่างๆนะครับทีนี้พี่ๆก็ทานกันทานกันไปอยู่ๆปุ๊บ
รายละเอียดรายละเอียดดีพี่
ฝนตกแล้วลมลมเริ่มพัดครับผมลมพัดพัดพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ครับ
พัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนจากที่กินกันอยู่ปกติครับจานเริ่มปลิวแล้ว
อ่า
ทุกคนก็จากที่กินอยู่หยุดกินแล้วก็ยืนขึ้นมาเลยครับผมแล้วก็ช่วยกันจับ
เรื่องจับเต็นท์
จับเสาเต็นท์เพราะว่าเหมือนเต็นท์มันจะล้มอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็
รุนแรงมาก
ใช่หลังจากเหตุการณ์นั้นพี่ออฟก็บอกว่าแบบต้องปังแล้วแหละครับผมเพราะว่าพายุมาเจิมแล้ว
ๆใช่ครับพายุมาเจิมทำให้
ที่ไหนอะตอนนั้นน่ะ
ซีรีส์เป็นพุ่งพุ่งทะยานครับผม
อย่างนั้นเลยครับผม
พี่ออฟพี่ออฟไปปักเองเหรอ
อะไรนะครับ
พี่ออฟปักเองหรือเปล่า
พี่ออฟไปปักเองเหรอ
เอาพี่พี่ออฟเขาพกพัดลมตัวยักษ์มาครับผมแล้วก็แอบกดเปิด
<laughs> เออครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนั้นพี่แม็กไปไหนอะทำไมถึงไม่อยู่ด้วย
อ่ะ
อยากรู้จริงๆเหรอครับ
อ้าวอยากรู้อยากรู้
ผมอยู่ในห้องน้ำครับ
อ่ะ
อยู่ในห้องน้ำครับ
เตรียมตัวสำหรับซีนต่อไปครับผมเพราะว่าต่อไปถ่ายพี่แม็ก
อายุนะ อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมก็
คาดว่าค่ะ
อยู่ในห้องน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงข้างนอกครับอุ้ยเสียงดังกันมากเลยครับว่าพวกลมแรงมากลมแรงมากก็แบบอ๋อโอเคแล้วก็เจอใน
อืม
Twitter ครับที่พี่ออฟลงฮะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีประสบการณ์เพราะว่าอยู่ในห้องน้ำครับห้ามบอกใครนะครับ
อ่าโอเค อ่าโอเคไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยโอเค
ครับ
ครับไม่มีใครรู้เลยครับผม
อ่าแล้วเรื่องนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
อืม
ครับก็ ที่ plan ไว้นะครับภายในปีนี้ไม่ เร็วๆนี้ครับอีกไม่กี่เดือนได้ดูกันแล้วแน่นอนครับ อีกไม่กี่เดือนแน่นอนครับ
ครับผม
ตื่นเต้นมากๆครับ
คิดว่าครับคิดว่าสิงหากันยาครับผม
ใช่ ครับโอเค
สิงหากันยาเนาะไม่เกินเนาะ
ครับ
โอเค
คิดว่าน่าจะประมาณนั้นฮะประมาณช่วงวันเกิดน้องครับ
อืม อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นดีมากเลยครับ
แล้วเนี้ย Two World ด้วยอะ
ครับ Two Worlds
อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเอ่ย
Two Worlds Timeline นะครับผมก็จะเริ่มถ่าย
หลังจาก
ที่วางเอาไว้ก็คือช่วงสิ้นปีครับ
ครับ
ก่อนก่อนปีใหม่แน่นอนครับผมแล้วก็จะได้ดูต่อจากดื้อเฮียน่าจะไม่กี่ไม่ไม่ไม่นานเกินรอแน่นอนครับไม่ไม่น่าจะนาน
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เรารอแบบสภาพเหมือนสภาพสิ่งแวดล้อมที่เราจะไปถ่ายให้กลับมาสมบูรณ์แบบด้วยอย่างเช่นแบบน้ำตกที่แห้งอยู่ก็กลับมาไหลเหมือนเดิมชุ่มฉ่ำครับผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเพราะมันจะมีไทม์ไลน์การถ่ายทำของมันเนอะเพราะว่ามันกับธรรมชาติเนอะบางทีก็ต้องรอช่วงฤดูของมันด้วยอะไร
แปลว่าคาดหวังได้เลยว่าแบบ
คาดหวังได้เลยว่าสวยแน่ๆต้องแบบ
มันดี ดีใด
คาดหวังเหมือนกันครับ
อ่า
ว่าจะต้องดีแน่ๆครับผมแล้วก็จะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ
แล้วมันจะลำบากหรือเปล่าเราออกกองต้องไปแบบในป่าในเขาอะไรอย่างนี้หรือ
ผมเต็มที่
อ๋อ
เปล่า
เอ้ยผมก็แปลกเหมือนกันนะผมก็อ่านหนังสืออ่านอะไรมาเยอะแต่ผมสะกดคำว่าลำบากไม่ค่อยเป็นนะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เอ้ย
ๆอ่า
หนึ่งนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
เอออ่า
ครับผมก็จะทำเต็มที่ครับลำบากก็จะไม่ใช่แค่เราหรอกครับที่ลำบากหมายถึงทุกคนในทีมงานทีมทีมเบื้องหลังทุกคนก็ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นเช่นเดียวกันครับก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องลุยทุกสถานการณ์ให้ออกมาให้ได้ครับนะใช่
ได้ อืม ใช่ โอ้ก็ ใช่ครับ คนสู้แน่นอนครับ
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแล้วเราเอาเวลาที่ไหนเพราะเรามีแฟนมีตอีกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนี้มีที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็ ใกล้แล้วครับเดือนหน้าก็จะมีไปที่เกาหลีครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็จะเป็นหยุดหยุดพักการถ่ายทำดื้อเฮียของพวกเราด้วยครับ
ไปประมาณสองวีคได้ครับผมแต่ว่าพอกลับมาจากฟิลิปปินส์ปุ๊บก็คือเตรียม
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยอ่ะเร่งถ่าย
ตัวถ่ายทำต่อเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เราเตรียมโชว์กันค่ะเราเตรียมโชว์ไปให้แฟน
ไปเกาหลีนี่มันต้องพูดเกาหลีมันต้องมีโชว์
ทุกครั้ง
อืม
ใด
ที่ไปเกาหลีก็จะมีเพลงร้องเพลงเกาหลีด้วยนะทุกครั้งเลยครับใช่ครับก็
ใช่เลยมีโชว์พิเศษ อืม
ไป ก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันออกไปครับบ้างครับ
ครับ
ๆเราเตรียมคำเกาหลีใดๆไว้ไหมลองเลยไหม
อ่า
อืม
เตรียมคำก็ต้องเป็นคำหวานๆเลยเช่นซารังเฮโยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
อี แล้วทำไมตอนพูดต้องหันมาทางเนี้ยครับ
เออ
เช็คว่าเช็คว่าพูดผิดหรือเปล่าไง
อ๋อ
ๆแล้ว
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วแฟนมีคู่เราสองคนล่ะจะมีไหม
ครับ แฟนมีคู่ตอนนี้ยังยังยังไม่มีเลยครับแต่น่าจะเป็นหลังหลังจากซีรีส์
แฟนๆเขาก็อยาก
on นะอะไรเงี้ยใช่ครับ
ว่า
แต่ก็น่าจะมีเนาะ
ครับผมอยากมีครับอยากมีอยากเจอกับแฟนๆครับคิดถึงแฟนๆ
มี ใช่ครับ
มากๆเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยด้วยครับ
ใช่อยากไปเจอให้แบบได้มาทุกที่ที่สุดเลย
วันนี้ก็ใช่ครับ มาเจองานแพรวก็ดีใจครับดีใจทุกงานที่จะได้เจอกับแฟนๆครับช่วงนี้ก็ทำผลงานให้ออกมาเต็มที่แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะได้เจอกับแฟนๆละ
อ่ะมีแฟนๆฝากคำถามมาว่าทำไมช่วงนี้เห็นพี่แม็กไปนอนบ้านน้องบ่อยๆ
ครับ อ๋อ
มันยังไง
มันยังไง
มันยังไงครับ
อ๋อ
อย่าเพิ่งเขินอย่าอย่าเพิ่งเขินเอาความ
เอ่อเอาความจริงเลยใช่ไหมครับ
เอาเด้ง
จริงพี่อยากได้ความจริงเลยอ่ะ
ความจริงเลยอยากเจอเดซี่ครับ
โอ้โห โอ้ยเสียใจแล้วครับนึกว่านึกว่าอยากแบบ
อ๋อ เห็นเห็นแต่ในเห็นแต่ในที่น้องลง story อะไรอย่างงี้ครับก็รู้สึกว่า แม่อยากเจอแมวตัวนี้มากครับอยากเจอน้องตัวนี้สุดๆเลยแล้ว
แมวหรือเจ้าของแมว
เขาน้องเขาน่าเอ็นด
อ่า ครับผม
ู
แมวก็อาจจะเป็นข้ออ้างครับผม
อ่า
<laughs> แล้วก็เตรียมตัวเตรียมบทด้วยครับเพราะว่าเราถ่ายติดๆกันเนอะก็ต้อง
ใช่
ไปซักซ้อม dialogue กันสำหรับซีนวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเลยครับ
ครับ
อ่ะ เขินทำไมอ่ะเขินทำไม เขินอ่ะเขินทำไม
อะไรนะครับ
ไม่มีใครคิด
เขินทำไมเขินทำไม
ไม่ก็นานๆจะได้ตอบคำถามแบบนี้ครับ
โอเค
โอเคเอาสุดท้ายแล้วค่ะฝาก
สุดท้ายอยากให้ฝาก
ฝากฝากนะครับ
ฝากฝากฝากงานวันนี้ด้วยแล้วก็ฝาก
ก็ ครับก่อนอื่นก็ฝากงานแพรวนะครับผม
ผม
Meet and Read วันนี้นะครับฝากให้เชิญชวนทุกคนนะมาอ่านหนังสือกันครับหาแนวทางที่ชอบนะหาเวลาที่ หาเวลาที่แบบเหมาะสมก็อ่านหนังสือกันเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมมีดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะกำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมแฟนมีตของพวกเรานะ Cutie Pie นะครับ
ครับ
แล้วก็มี Two Worlds ด้วยครับผลงานต่อจากดื้อเฮียนะครับแล้วก็
ครับผมแล้วก็
แอบมีบอกมี Zomvivor ครับผม
นี่ครับใช่ฮะ
ใกล้จะ fitting กันแล้วนะครับ
ใช่บอกเลยว่าโปรเจกต์ใหญ่ของทางค่ายเราตอนนี้ก็คืบหน้ามาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ก็มีวางคิวอะไรขึ้นมากแล้วครับผมบอกเลยว่างานนี้น่าจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าเราแบบยกพี่ๆนักแสดงมาทั้งค่ายเลยแล้วก็มีแบบพี่ๆนักแสดงแบบว่านักแสดง
ของทางค่าย ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ นอกค่ายด้วย
นอกค่ายที่มีความสามารถด้วยหลายท่านเลยครับ
ใช่ ใช่ครับก็เป็นหนังซอมบี้ซีรีส์ซอมบี้เนอะก็รอให้ตื่นเต้นมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับ
ครับผมมาโดนซอมบี้กัดกันครับ
ครับ
ซอมบี้น่ารักซอมบี้น่ารักอ่ะ
<laughs> ยอมให้กัดใช่ไหมครับ
เออ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว
ครับ
โอเคค่ะอินเสิร์ต
อินเสิร์ตนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ